บัญช่วยละออ สาว มะกองChannel สบายดีพี่น้อง เมนูอาหารแลงของสาวมะกองมื้อนี้แม่นมี ลวกดอกแค ลวกยอดมันต้น แกงหอย ปิ้งปลาแห้ง ต้มหน่อไม้ และแจ่วกะปิ ไปเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดแบบบ้านๆ ของสาวมะกองกันเลย ต้มน้ำฟดแล้วก็เอายอดมันต้นลงไปลวก ลวกให้สุกพอประมาณ แล้วเฮาก็ได้ตักขึ้น บ่ลวกดนนะ ลวกดนมันเปื่อย มันจะกินบ่แซ่บ ลวกยอดมันต้นแล้วก็ลวกดอกแคขาวต่อเลย เซิ่งเฮาก็ต้ม หรือว่าลวกให้พอประมาณ ให้สุกพอประมาณ เฮาจะบ่ลวกดนพี่น้อง ถ้าลวกดนนี่มันจะเปื่อย มันจะบ่แซ่บเนาะ เอาส่ำนี้พอดีกินแซ่บ หลังจากลวกยอดมันต้นกับลวกยอดดอกแคแล้ว สาวมะกองก็ได้มาแกงหอยต่อ เป็นหอยจูบหอยขม ซึ่งสาวมะกองก็ได้ต่อยก้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แกงน้ำฟดแล้ว สาวมะกองก็ได้ตำหมากเผ็ดกับข้าวเบือลงไปเลย แล้วก็เติมปลาแดกลงไปตามหลัง ถ้ามีหยังบ่พอ ซีมแล้วเฮาก็จะตื่มอีกเนาะ ตื่มเกลือหรือว่าตื่มแป้งนัวลงไป เพราะว่าแป้งนัวกับเกลือแม่นสาวมะกองบ่ทันใส่เนาะ จะใส่ปลาแดกก่อน ใส่เครื่องปรุงเกลือแป้งนัวครบแล้ว สาวมะกองก็ได้อัดท้ายด้วยผักอีตู่แล้วก็ผักอีเลิศ สูตรบ่ตายโตเด้อพี่น้อง แกงหอยที่ผ่านมานี่สาวมะกองใส่หัวข่าหัวสิไคงำ แต่ว่ามื้อนี้นี่บ่ได้ใส่เนาะ ใส่แต่ผักอีตู่กับผักอีเลิศ เพราะว่าเก็บแต่ผักอีตู่กับผักอีเลิศมา มื้อนี้บ่ได้เก็บหัวข่าหัวสิไค เพราะว่ามันค่ำแล้วนะ ก็เลยบ่ได้เก็บ ซีมแกงหอยได้รสชาติพอดีแล้วก็ปลงหม้อหอยลง แล้วก็ได้ปิ้งปลาแห้งต่ออีก ปลาแห้งเป็นปลาหวาน น้องสาวของสาวมะกองเป็นผู้เฮ็ดตากแห้งไว้ ซึ่งเฮ็ดเป็นปลาหวาน ปลานี่ก็แม่นได้มาจากน้องเขยเนาะ เพิ่นไปใส่มองได้หลาย เพิ่นก็เลยแบ่งมาให้กินเนาะ ก็เลยได้เฮ็ดแห้งไว้ ปิ้งปลาสุกแล้วก็ได้มาจี่หมากเผ็ด เฮ็ดแจ่วกะปิต่อเนาะ จี่หน่อยหนึ่ง ธรรมดานี่เฮ็ดแจ่วกะปินี่ สาวมะกองมักเอาหมากเผ็ดดิบหรือว่าหมากเผ็ดแดงเฮ็ดแจ่วเนาะ แต่ว่ามื้อนี้บ่มี ก็เลยได้เอาหมากเผ็ดแห้งหมากเผ็ดห่าวนี่มาเฮ็ด แต่ต้องได้จี่ก่อนเนาะ เพราะว่ามันสิหยาบหั้นนะ จี่ก็ยังหยาบอยู่คือเก่าเนาะพี่น้อง แต่ก็จำเป็นต้องได้เฮ็ดแจ่วเนาะ ถ้าบ่เฮ็ดแจ่วนี่ บ่ได้จ้ำแจ่วนี่ถือว่ากินบ่แล้วเนาะในคาบนั้น เพราะว่าเมนูมื้อนี้มีลวกผักกับหน่อไม้ต้ม เพราะฉะนั้นต้องได้มีแจ่ว เสียดายแต่บ่มีหมากเผ็ดดิบหมากเผ็ดแดง เพราะว่าบ่ได้ลงตลาดโดนแล้ว หมากเผ็ดห่าวแล้วมันสะดวกซื้อ แล่นออกหน้าเฮือนแถวแคมทางนี่ก็ได้แล้ว เพราะว่ามีร้านขายเครื่องย่อยอยู่หน้าเฮือนแคมทาง ตำหมากเผ็ดแหลกพอประมาณหนึ่ง แล้วก็เอากะปิใส่ แล้วก็ยวกกะปิตื่มอีก ยวกให้มันมุ่นๆ ตำให้มันมุ่นๆ ให้มันละเอียดดี ตำนี้แม่นสาวมะกองบ่ได้ใส่เกลือเด้อพี่น้อง เพราะสาวมะกองใส่แต่แป้งนัวเนาะ หรือว่าผงนัวหั้นแหละ ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง ผงนัวนี่แม่นมักอีหลีขาดบ่ได้เนาะ แต่ว่าเกลือเนี่ยบ่ได้ใส่ เพราะว่ากะปิเนี่ยมันมีความเค็มอยู่ในตัวของมันแล้ว ตำกะปิ ยวกกะปิมันมุ่นละเอียดดีแล้ว สาวมะกองก็ได้ใส่น้ำ ปล่อยให้มันแหลวๆ เวลาที่เราเอาผักเอาหน่อไม้แล้วเอาข้าวมาจ้ำ มันจะได้รสชาติของกะปิแบบแท้จริง เสียดายแต่บ่ได้ตำกระเทียมม้วนลงไปอีก มันบ่มีพี่น้อง เพราะว่าบ่ได้ซื้อมา ลืมซื้อหั้นแหละเนาะ ปกตินี่สาวมะกองเฮ็ดแจ่วกะปินี่ สาวมะกองก็ต้องได้ใส่กระเทียมนำ หรือว่าหมากเผ็ดดิบหมากเผ็ดแดงหั้นแหละ แต่ว่ามันบ่มีเนาะ มื้อนี้ก็เลยกินแบบนี้ไปก่อน อันนี้แม่นหน่อไม้ต้มที่เราต้มไว้แต่ก่อนเนาะ สุกแล้ว สาวมะกองก็ได้จัดใส่ถ้วยเพื่อเอาขึ้นไปเสิร์ฟ หน่อไม้เป็นหน่อไม้ไล่เด้อพี่น้อง หน่อไม้ไล่ที่อัน ซื้อเขาเจ้าหาบมาขายตามทาง แต่ละเมนูก็สำเร็จแล้วพี่น้อง มีอยู่สี่เมนูเนาะ หน่อไม้ต้ม ปิ้งปลาแห้ง แกงหอย ลวกผัก แล้วก็แจ่วกะปินำ มาเด้อพี่น้อง หน้าตาแซ่บๆ มื้อนี้กินกับครอบครัวของสาวมะกองเลย มื้อนี้แม่นบ่าวผู้ไทกับลูกสาวหล้า แล้วก็น้องสาวแม่นบ่ได้เข้าร่วมนำเนาะ บ่าวผู้ไทเพิ่นบ่อยู่ ลูกสาวหล้าก็แม่นบ่อยากเนาะ เพิ่นอาหารแบบนี้เพิ่นจะบ่กินนำหั้นนะ เพิ่นกินประเภทเป็นจ้ำเป็นปิ้งแล้ว แล้วเพิ่นก็เลยบ่กินนำ ส่วนน้องสาวก็แม่นยากลูกน้อยเนาะ ให้อันพ่อแม่กินก่อน พ่อแม่กินอิ่มแล้วก็จึงมากินตามหลัง เพราะว่าบ่มีไผเอาลูก ให้อันแม่กินอิ่มแล้วแม่ไปเอาลูกแล้วจึงได้เข้ามากิน ส่วนลูกสาวกกก็กินข้าวไปนำ เบิ่งโทรศัพท์ไปพร้อม เป็นแบบนี้ทุกเทื่อพี่น้อง ลูกไผเป็นคือลูกของสาวมะกองแน่บ่ กินข้าวแล้วต้องได้เบิ่งโทรศัพท์นำหั้นนะ ถ้าบ่ได้เบิ่งโทรศัพท์นี่กินข้าวบ่อิ่ม